สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่ค่ะ วันนี้มารายงานตัวนะคะ อยากจะมาพูดสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อแม่กำนันมาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องบอนสีแม่กำนันกำลังขึ้นงามงามเด้ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เนาะแม่กำนันสิมาเว้าสู่ฟังว่า <coughs> เหมือนที่บอกนะคะแม่กำนันอยู่สองที่สองบ้านนะ วันนี้แม่กำนันทำการถ่ายทอดสดอยู่ที่โคราชนะคะ ทุกคนมาเร็วมาเร็วค่ะ มาโคราชเร็วอัน มาโคราชก็มาเห็นเนาะบอนสีที่เราอัปเดตกันบ่อยๆ มีอยู่เล็กน้อย <laughs> มีอยู่เล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะ ก็พอได้ชม พอมาเรียนรู้อันมาแบบเราเรียนรู้กับเขา แล้วก็อัปเดตให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับบอนสีเนาะแต่แม่กำนันไม่มีภาพบอนสีมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวแม่กำนันถ่ายคลิปให้ชมเนาะวันนี้มาพูดให้ฟังก่อนว่ามันดีใจไหมเนาะพอมาจากโคราชมาถึงพอมาจากภูกระดึงถึงโคราชไม่ดูอะไรก่อนเลยแม่กำนันไปดูบอนสีก่อนต้นนี้ที่เขายังไม่ขึ้นน่ะ ตอนนี้เขากำลังขึ้นดิ <laughs> ต้นนี้แม่กำนันบอกคิดชื่อไม่ออกพอไปถึงบ้านแม่กำนันก็คิดชื่อออกเฉยเลย <laughs> พอไปถึงที่เมืองเลยเนาะแม่กำนันอยู่ทั้งโคราชทั้งเมืองเลยนะคะ บางวันอาจจะเจอแม่กำนันอยู่ที่ไลฟ์สดอยู่ที่นู่นแหละเมืองเลยหรือว่าภูกระดึงนั่นเองบ้านแม่กำนันเนาะค่ะเนาะแต่บางวันก็จะเห็นนี่แหละแม่กำนันมานั่งอยู่ในห้องแบบนี้ก็คือโคราชนะคะ ถ้าหากว่าไลฟ์สดอยู่ที่บ้านที่เมืองเลยก็จะอยู่นอกสถานที่นะ บางวันก็จะ อยู่ รดน้ำต้นไม้บ้าง หรือว่า อัปเดตนู่นนี่นั่นให้ชมอยู่กับต้นไม้บ้างอยู่กับข้างนอกนะคะ ส่วนมากจะอยู่ข้างนอกเนาะเราจะได้ชมทุกท่านก็จะได้เห็นบ้านแม่กำนันและก็ได้เห็นตัวตนแม่กำนันในแต่ละวันแม่กำนันทำอะไรบ้างทำยังไงบ้าง <laughs> อยู่ตรงไหนกำลังทำอะไรแห้งแล้งขนาดไหนเนาะบ้านแม่กำนันวะ <laughs> เล่าอยู่บ้านนอกของหน้าเล่าอยู่อันในป่าในภูเขาอยู่ภูกระดึงเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจังไหนเนาะบ้านแม่กำนันว่าซ่าน ก็จะได้เห็นนะคะ แต่ถ้ามาโคราชทุกท่านก็จะได้เห็นแม่กำนันในห้องนะคะ <laughs> จะพูดให้ฟังแล้วจะทำคลิปวิดีโอมานำเสนอนะ วันนี้แม่กำนันมาเจอแล้วมาเจอบอนสีโอ้สวยนะคะ สวยมากๆเลยเขากำลังขึ้นเนาะต้นที่ยังไม่ขึ้นเขาก็ขึ้น ต้นที่เราไม่รู้จักชื่อเอ๊ะนึกชื่ออะไรไม่ออก พอกลับไปบ้านเอาไปเอามาก็ไปไล่หาดูชื่อ ในคลิปวิดีโอที่เราทำไว้เราก็ได้รู้จักหลายๆต้นนะคะหลายๆชื่อเนาะ ถ้าไม่ลืมอีก <laughs> แม่กำนันเป็นคนขี้ลืมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่เข้ามานะคะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกการเข้ามาขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์เข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตกันวันนี้แม่กำนันจะมาพูดสู่ฟังเพราะว่าดีใจเนาะในวิถีของคนทำวิดีโอในวิถีของคนที่ทำสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะลงมาทักทายกับแม่กำนันได้ ขอบคุณ AI นะคะส่งเพื่อนๆที่นำแม่กำนันสตอรี่วันนี้มารายงานตัวส่งไปหน้าฟีดเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นว่าอันนี้คือแม่กำนันถ้าอยากรู้จักโอ้ยแวะไปดูสักหน่อยสิแม่กำนันหน้าตาเป็นยังไงแม่กำนันได้ยินชื่อแล้วก็ได้เห็นแต่คลิปว่าสั่น คลิปส่วนมากของแม่กำนันก็จะเป็นหลังกล้องเนาะ ถ้าเอ้าแม่กำนันไปดูกันนะขันไล่สดแม่กำนันคือสิบ่ใส่หลังกล้องดอก <laughs> สวัสดีนะคะทักทายทุกท่านนะคะลงมาทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะเนาะสวัสดี ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาผ่านไปผ่านมาแวะลงมาทักทายกันได้นะคะแม่กำนันสตอรี่ค่ะทำการไลฟ์สดอยู่ที่โคราชนะคะวันนี้ บางครั้งก็จะแม่กำนันสตอรี่นะคะวันนี้มาไลฟ์สดอยู่ที่ภูกระดึงที่บ้านแม่กำนันจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ไปสถานที่อื่นๆเนาะ <laughs> ใดๆแล้วก็แล้วแต่เนาะยังไงยังไง ไม่ว่าจะไลฟ์อยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนในประเทศไทย ก็คือแม่กำนันสตอรี่นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกการเข้ามารับชมนะคะแม่กำนันสตอรี่รายงานตัวค่ะยืนยันตัวตนนี่คือแม่กำนันสตอรี่ตัวจริงเสียงจริงนะคะมาพบปะทักทายเพื่อยืนยันตัวตนกับ AI กับเพื่อนๆกับ FC เนาะที่เห็นแม่กำนันแต่อยู่ในหลังกล้อง <laughs> เนาะ ก็มีหลายๆท่านนะคะเราชมคลิปวิดีโอแต่คลิปวิดีโอ ทุกท่านหลายท่านมากเลยไม่มีหน้ากล้องเนาะเราก็จะมีก็ส่วนมากจะเป็นหลังกล้องซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ๆดังๆช่องอะไรที่เป็นหลักแสนหลักล้าน เขาก็ใช้หลังกล้องเนาะ ก็ทำได้ ทุกอย่างนะคะสวัสดีนะคะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่นะคะทุกคนเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่กำนันด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านคลิปวิดีโอแม่กำนันก็ ฝากรับชมด้วยนะคะสนับสนุนขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆแม่กำนัน สตอรี่มายืนยันตัวตนค่ะมาเอาหน้าตัวเองออกมาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า สร้างตัวตนนะคะในนี้ที่จริงแม่กำนันก็อยู่นานแล้วเนาะอยู่ในแพลตฟอร์มนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมาไลฟ์สดไม่ค่อยกล้าเอาหน้า <laughs> ออกมา สู่ท่านผู้ชมเนาะก็คงจะเหมือนอีกหลายๆท่านเนาะหลายๆท่านพูดเพราะมากค่ะทำคลิปวิดีโอสุดยอดดีมากๆเลยมีคุณภาพมากๆแต่กันนั้นก็ยังไม่เห็นหน้าค่าตากันนะคะอันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะมาขอบคุณ AI ค่ะที่นำส่งนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเนาะที่นำส่งแม่กำนัน สตอรี่ไปให้เพื่อนๆได้พบได้เจอนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาเพื่อที่จะได้มารับชมแม่กำนันนะคะฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะน้องแม่กำนันวันนี้ไม่มีภาพ แต่จะมาแล้วมาเห็นบอนสีเนาะ บอนสีกำลังขึ้นก็ดีใจก็ดีใจเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอให้ชมนะคะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะฝากชมคลิปวิดีโอด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณล่วงหน้านะเดี๋ยวแม่กำนันลงจากห้องไลฟ์สดแม่กำนันจะไปถ่ายวิดีโอให้รับชมกันนะคะทีนี้พอมาเห็นเขาก็ขึ้นเนาะที่แม่กำนันก็อัปเดตบ่อยๆแหละบอนสีที่โคราชเนี่ยมันก็ไม่เยอะเนาะแต่ถ้าเป็นที่ภูกระดึงก็เยอะอยู่แม่กำนันก็มัวกลับบ้านไปเนี่ยโคราชเลยโคราชเลยอยู่อย่างนี้ก็มัวแต่ไปทำคลิปวิดีโออันอื่นอันอื่นแบบ บอนสียังไม่ได้ให้ชมเลย <laughs> ที่ภูกระดึงเนี่ยก็จะมีเยอะหน่อยนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่สวยไม่งามเท่ากับของบ้านอื่นแต่บ้านแม่กำนันก็ภูมิใจนะเราภูมิใจในสิ่งที่เรามีเราภูมิใจเอ้าเราก็สวยขนาดนี้เราก็ภูมิใจเหมือนกัน <laughs> วันนี้แม่กำนันจะ วันที่จะมาแม่กำนันก็เสียดายอุ้ยยังไม่ได้อัปเดตบอนสี ที่ภูกระดึงให้ ส่ง AI ให้เพื่อนๆชมเลยถ่ายทำได้3 นาทีพี่น้องถ่ายมาได้3 นาที มันไม่พอเนาะไม่ลงเลยแม่กำนันก็ไม่ลงยังอยู่ในนี้แหละ <laughs> ด้วยว่าแค่3 นาทีเองไม้มงคลต่างๆภาพรวมก็ได้อยู่เดี๋ยวแม่กำนันจะลงเอาไว้ที่วิดีโอนะคะเผื่อว่าทุกท่านได้เห็นAI นำส่งไปหาอย่างทุกท่านได้กดเข้ามาชมนะคะถึงแม้ว่าจะ ยังตอนนี้ยังไม่ได้อัปโหลดเนาะแล้ว ครึ่งนึงนะคะครึ่งนึงแม่กำนันจะเอาที่นี่ แล้ว เราจะได้เปรียบถ้าใครได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แม่กำนันที่กำลังจะทำณต่อไปนี้นะคะและรับรองว่าลงในวันนี้จะได้เห็นทั้ง ภูกระดึงทั้งโคราช <laughs> เอามาตะแลบแทบทายกันเนาะพี่น้องเนาะเอามาใส่กัน3 นาทีหนึ่งแหม แม่กำนันฟ้าวหลายเนาะ ไปทายได้3 นาทีบัดนี้มีแต่อัน มาแม่มาแม่รถมาแล้วฟ้าวนู่นนี่นั่นเมื่อก่อนเนี่ย เราไม่คิดว่าเราจะได้มากระทันหันเราก็ยังไม่ถ่ายใจเย็นเฉยไปถ่ายอันอื่นไปลงอันอื่น <laughs> แต่บอนสีที่สวยๆนี่โอ้ยไม่ลงมันไม่ได้สิไม่ได้สิเนาะก็เรามีบอนสีที่สวยๆไม่ได้เราก็ต้องให้ผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมเราต้องเก็บไว้ในคลิปวิดีโอของเราเนาะเพราะว่าเราอยากจะชมเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราเก็บไว้ในนี้นะคะเก็บไว้ในนี้เราอยากจะชมเมื่อไหร่ก็ได้แล้วทีนี้มันไม่พอ8 นาทีใช่ไหมคะเพราะว่าปกติแม่กำนันก็จะลง8 นาที9 นาทีเนาะก็มาเห็นที่โคราชก็ตื่นตาตื่นใจกันอีกเพราะว่าที่โคราชเราก็อัปเดตไปเรื่อยอันที่ยังไม่ขึ้น ครั้งก่อนที่แม่กำนันอัปเดตลง ส่งลงคลิปวิดีโอที่ยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาแต่ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดเขาก็ค่อยๆทยอยกันขึ้นมาทีนี้ต้นไหนที่ยังไม่ขึ้นเราก็เอาไว้ตรงนั้นต้นไหนที่ขึ้นมาแล้วเราก็เอ๊ะอันนี้ต้นนี้เมื่อก่อนเป็นเราเห็นแบบกำลังโผล่ขึ้นมาแต่ตอนนี้ยาวแล้วเป็นบอนสีอะไรเนาะ <laughs> ลุ้นๆกันเดี๋ยวแม่กำนันจะรวมนะคะรวมทั้งภูกระดึงทั้งโคราชให้ชมในคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ <laughs> แม่กำนันลงไลฟ์แล้วแม่กำนันก็จะไปถ่ายแล้วก็มารวมแล้วก็จะอัปโหลดลงนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณล่วงหน้าที่มาชมจะมาชมบอนสีให้แม่กำนันนะคะมาชมให้แม่กำนันหน่อยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่กำนันหน่อยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทั้ง6ท่านสวัสดีทั้งที่ เข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ AI ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมแม่กำนันนะคะขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านนะคะอันนี้คือแม่กำนันสตอรี่มายืนยันตัวตนกับ AI กับ FC กับเพื่อนๆ ทุกท่านที่เห็นคลิปแม่กำนันแล้วแม่กำนันก็ส่วนมากใช้หลังกล้องนะคะวันนี้แม่กำนันออกมาแล้วนะคะออกมายืนยันตัวตนรายงานตัวกับทุกท่านนะคะอันนี้คือแม่กำนันสตอรี่คนบ้านๆคลิปบ้านๆทำบ้านๆทำไม่เหมือนอาจจะแตกต่างเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆแม่กำนันก็อยากจะทำเนาะ เราอยากจะทำเราเป็นสวเราต้องการจะเป็นสวที่มีคุณค่ามีคุณภาพถึงแม้ว่า ในการทำคลิปวิดีโอเราอาจจะไม่หวือหวาไม่ อะไรอะ มันก็คือตัวเราเนาะมันทำได้เท่าที่เราทำ ทำบ้านๆทำแบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเรียวๆจริงๆนะคะ <laughs> แม่กำนันทำเรียวๆทำแบบ เขาเรียกว่าทำแบบบ้านๆจริงๆอันนี้เพราะว่าอะไรแม่กำนันก็ดูนะดูของเพื่อนๆดูของทุกคนดูคลิปวิดีโออุ๊ยเขาทำดีจังเลยเขามีนู่นนี่นั่นเมื่อวับหรือว่า แต่แม่กำนันก็อยากจะทำก็ทำนั่นแหละก็กำลังพัฒนาขึ้นจะทำให้ดียิ่งขึ้นขึ้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเราทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอแม่กำนันคิดว่าน่าจะดีขึ้นและดีขึ้นและก็ดีขึ้น <laughs> นะจะไม่ย่ำอยู่ที่เดิมนะคะเนี่ย ถ้า หากว่า ย่ำอยู่ที่เดิมทำเหมือนเดิมมันก็ มันเป็นการไม่พัฒนาเนาะเป็นการพัฒนาไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะพยายามฝึกหัด แม้ว่าเราจะทำไม่เป็นเนาะพี่น้องเราทำไม่เป็นเราไม่เด็กๆนี่สมัยเก่งเนาะทุกคนเก่งมากเลยแล้วเราก็อยากจะเก่งก็อยากจะทำเป็นก็อยากจะเก่งเหมือนเพื่อนๆก็อยากจะทำวิดีโอออกมาแบบมีคนดูเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันเนาะแม่กำนันก็ อยากจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันเด้เนาะแม้ว่าคลิปแม่กำนันบางคลิปนี่ก็อาจจะไปอยู่เนาะก็อาจจะไปมีหลายๆแสนมารับชม มีหลายๆแสนท่านมารับชมหรือว่ามีเป็นหมื่นหมื่นท่านแต่ว่ามันก็ไม่เยอะไม่เยอะนะคะไม่เยอะคลิปดังคลิปปังในข้ามคืนนี้แม่กำนันมีไหมมีเหมือนกันนะคะก็มีเหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะในคลิปวิดีโอ400 500 500 600วิดีโอเนี่ยก็จะมีหลักสิบซะมากกว่า <laughs> ของแม่กำนันแต่กันนั้นแม่กำนันก็ยังดีใจภูมิใจว่าเราก็ไม่ธรรมดานะมีคนมาชมเราอยู่ มีคนมารับชมแม่กำนันอยู่ทั้งที่แม่กำนันก็บ้านๆนะคะทำคลิปก็ธรรมดาธรรมดานำเสนอก็ธรรมดาธรรมดาแต่ก็ยังดีใจนะมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจมารับชมนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาส่งกำลังใจให้แม่กำนันนะคะมาเติมเต็มมาส่งให้แม่กำนันรู้สึกว่าเอ้าเราแม้แต่การไลฟ์สดก็ยังมีคนที่AI นำส่งให้เพื่อนๆได้แวะมาเยี่ยมเยือนมาเห็นหน้าแวบหนึ่งแม่กำนันก็ดีใจนะแม่กำนันอาจจะไม่รู้จักทุกท่านอาจจะไม่เห็นทุกท่านเพราะว่าทุกท่านไม่ได้คอมเมนต์ลงมาแต่แม่กำนันก็ดีใจเห็นทุกคนเลยนะคะที่แวะมาเห็นทุกท่านที่แวะมาแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าตาแต่ก็รู้ว่าแวะมาครั้งละ4 5 คนครั้งละ2คน3คนเดี๋ยวก็ออกไปนะคะไม่เป็นไรค่ะผ่านมาผ่านไปเนาะผ่านมาผ่านไปเท่านี้แม่กำนันก็ดีใจแล้วดีใจ ดีใจมากๆแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกคน ขอบพระคุณทั้งที่ผู้ที่จะมารับชมย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวแม่กำนันจะไม่อยู่นานนะคะ ไม่อยู่นานก็คือมาพูดแล้วก็มารายงานตัวตนเฉยๆนะคะ มาพูดเฉยๆว่ามาพูดให้รับรู้รับทราบว่าบอนสีแม่กำนันณโคราชก็ ขึ้นมาอีกแล้วจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมอีกแล้วนะคะจะผสมผสานกันกับอยู่ที่ภูกระดึงนะคะ วันนี้แม่กำนันไปแล้วเนาะอาจจะไปถ่ายคลิปมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทั้ง 5 ท่าน ทั้ง 6 ท่านทั้งที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ทั้งที่ผู้ที่จะมารับชมย้อนหลัง ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวไลน์หน้าเจอกันใหม่นะคะไลน์นี้แม่กำนันไปแล้วโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ